ครับคำกล่าวที่ว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองอันนี้เป็นคำกล่าวที่ทุกคน ที่รักสุขภาพจะรู้กันเป็นอย่างดีนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายนั้น มันก็บอกในตัวของมันเองอยู่แล้วว่าเราต้องออกกำลังกายไม่มีขายตามเซเว่นหรือร้านค้าทั่วๆไปนะครับอยากสุขภาพดีแบบครูต้องออกกำลังกายครูอายุ50กว่าแล้วนะครับครูยังออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าสุขภาพของครูเลยแข็งแรงแบบนี้นะครับ ครูชื่อครูชญาชัชใจมั่นครูคศ2วิทยาฐานะครูชำนาญการหัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษาโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของ เทเบิลเทนนิส นะครับหลายคนเข้าใจว่าเทเบิลเทนนิสเป็นกีฬาปิงปอง มันก็ตัวเดียวกันนะครับมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่คนส่วนใหญ่แล้วไม่เรียกเทเบิลเทนนิส แต่เรียกปิงปองนั่นหมายความว่าความถนัดปากของตัวบุคคลนั่นเองนะครับจริงๆแล้วคำพูดหลักๆของกีฬาปิงปองเนี่ยคือเทเบิลเทนนิส เป็นกีฬาที่เล่นกับ โต๊ะเท่านั้น อุปกรณ์ก็มีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับมีไม้แร็กเก็ตไม้ปิงปอง คือตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับว่าเป็นยังไง2มีลูกตัวนี้นะครับลูกก็มีหลายรูปแบบมีน้ำหนักเบามีน้ำหนักกลางมีหลายมีอยู่2สีเท่านั้นมีสีส้มนะครับแล้วก็สีขาวนะครับมี2สี3มีโต๊ะนี่โต๊ะที่เราเห็นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ3อย่างนี้เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับ หัวเรื่องของวันนี้คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเล่น กีฬาเทเบิลเทนนิสหรือวงเล็บสั้นๆว่าปิงปองนั่นเองนะครับที่น้องๆนักเรียนเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับและเราจะมาเรียนรู้กันทั้งหมด5สาระหลักๆด้วยกันนะครับสาระที่1อุปกรณ์นะครับซึ่งครูได้แนะนำไปแล้วมีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับมีโต๊ะมีไม้นะครับแล้วก็มีลูกปิงปองอันนี้เดี๋ยวเราได้มาเรียนรู้กัน 2. ท่ายืนครับ ท่ายืนยืนยังไงรับลูกอย่างไรให้ได้ถูกต้องให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายได้ทะมัดทะแมงแม่นยำกับการเล่นลูกปิงปองนั้นนะครับเดี๋ยวเราได้เรียนรู้กัน และตัวที่3คือพื้นฐานการตี พื้นฐานการตีหลักๆมีอยู่2ตัวเท่านั้นนะครับก็คือแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์แบ็คแฮนด์ครับนี่ คือลูกหลังมือ อันนี้ครูเกริ่นนำก่อนนะเกริ่นนำก่อนลูกหลังมือนี่คือแบ็คแฮนด์นะครับลักษณะนี้คือแบ็คแฮนด์ นะครับต้องจับไม้ลักษณะนี้เขาเรียกว่าแบ็คแฮนด์ถ้าโฟร์แฮนด์ครับเป็นลูก ท้องแขนด้านล่างนั่นเองนะครับท้องแขนด้านล่างเรียกว่าโฟร์แฮนด์คือการตีพาดลูกลักษณะนี้นะครับส่วนแบ็คแฮนด์จะตีลักษณะนี้นะครับอันนี้คือ basic เลยพื้นฐานที่ทุกคนเข้าใจนะครับเรื่องการจับไม้ การจับไม้เช่นเดียวกันนะครับหลายคนจับผิดเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลาสนะครับ และหัวข้อที่4ครับ หัวข้อที่4คือการเสิร์ฟครับ การเสิร์ฟมีอยู่2รูปแบบด้วยกันนะครับเสิร์ฟแบบ shaking hand หรือการจับมือเราเนี่ยแหละนะครับการจับมือนะครับนี่ การเสิร์ฟนะครับจับไม้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เสิร์ฟ forehand backhand ไปนะครับแบบที่2ครับ pen hand นี่จับที่หลายๆคนหลายๆกลุ่มของนักกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองเนี่ยรู้จักกันนั่นก็คือ จับแบบปากกานะครับหรือจับแบบจีนนั่นเองนะครับคนจีนจะใช้ลักษณะจับแบบนี้นะครับในการเล่นนะครับ จับลักษณะนี้จะตีได้ในรูปแบบเดียวคือแบ็คแฮนด์นะครับเห็นไหมครับโซนของแบ็คแฮนด์นะครับโฟร์แฮนด์ตีไม่ได้ครับ เห็นไหมครับโฟร์แฮนด์ตีไม่ได้มือจะ ลังกันอยู่นะครับจะฝืนๆธรรมชาติกันอยู่เพราะนั้นเวลาตี การจับไม้แบบ pen hand หรือแบบจีนเนี่ยจะเล่นลักษณะของแบ็คแฮนด์เท่านั้นนะครับอันนี้คือการจับไม้ และข้อสุดท้ายครับที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเล่นจริง นะครับเล่นจริงเดี๋ยวเราจะมีน้อง จากโรงเรียนสาธิตนะครับ แห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยมาสาธิตเล่นกับครูนะครับการเล่นก็ง่ายเลยครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลูกจากกระดอนถูกไม้ถูกโต๊ะถูกโต๊ะแล้วก็ตีโต้ไปโต้มาเท่านั้นครับอย่าลืมนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง